สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผมสลับมื้อนี้พบพ้อกันอีกแล้วเช่นเคยกันละกันครับผมสลับมื้อนี้อยู่กับทางด้านครับ ซุ้มไก่หนุ่มหมอลำซิ่ง มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วพี่น้องครับมื้อนี้ครับ เจ้าหนุ่มหล่อครับวันนี้ครับ สิพาไปทางด้านพี่น้องครับน้อออกประกวดครับน้อส่งเข้าประกวดก่อนมื้อนี้ เบิ่งความสดพี่น้องครับเนาะความสดใสหน้าตาโงเฮงครับ บุ้ยรอเราเอาการครับเนาะ ตัวนี้ร้อยสวยครับสูงเง่าเข้าดีเนาะพี่น้องครับอืม สวยงามขาแข็งเบิ่งกันพี่น้องอู้เจ็ดขาเจ็ดแข้งบ่ต้องออกถึงเลยพี่น้องพุ่นนะ แตกเป็นแตกพุ่นนะขาแข็งอู้ มุ้ยมองตีดอกพี่น้อง หน้าตาลอยสูงลอยงามครับพี่น้องเนาะเบิ่งใกล้ๆกันพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆกันครับ อืมมาดตรง องค์ประกอบครับเนาะถือว่าสวยงามครับ หอนตั้ง ขาแข้งตอมีพอประมาณเล็บดำทุกข้าง เน็บ ก้อยเน็บมุ้ยพี่น้อง <laughs> เอาตำราโบราณไปมาเนี่ยห้วย เบิดเท่านั้นนะพี่น้องเลย สิว่าจังไหนมีคำบรรยายนะ โอ้ลอยสูงลอยงามเลยครับนะตัวนี้สูงงามเลยครับ เบิ่งหน้าตา อาดหลังไงครับนะ ยังหนุ่มยังแน่นอยู่ครับเนาะ ยังหนุ่มยังแน่นครับ อืมแห้งยืดพี่น้องพวกนะสูงแห้งครับ อืม อ๋อเป็นได้ก็ฝากติดตามในกันแล้วกันพี่น้องครับเนาะหนุ่มหมอลำซิ่งขอลาเพียงสำเนียงกันแล้วกันครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม